ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ผมการเราก็อยู่ในเกม ให้ดูเล็บมือเมื่อ หน้าตามือของผมเมื่อผมไว้เล็บยาวนะ ผมไม่ให้ดูเท้านะ มันดูไม่สุภาพนะทุกคนนะ เราก็ควรมี limit ในการถ่ายคลิปนะทุกคนนะ ดูเล็บมือพอนะ เดี๋ยวเล็บมือเดี๋ยวข้อจะให้ดูแบบตัดด้วยนะ เดี๋ยวทำเป็นคลิป แยกนะ เออ ตืดตืดยังดีดนิ้วดังเหมือนเดิมนะทุกคนนะ เออเออเออดีดนิ้วเยอะไปแล้วนะก่อนที่เราจะไปดูมือผมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กระดิ่ง แล้วก็ถ้าอยากดูอะไรก็คอมเมนต์กันด้วย โอเค ติดดีดนิ้วแล้วเนี่ย ติดจากใครวะ ฮะติดจากใคร ฮะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดสิบแปดหกนะทุกคนนะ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 แล้วก็เอฟปกพิทักษ์กันทุกคน ที่เจอกันไปได้อยู่สองคนนั้นเป็นตาทอดหูแล้วนะทุกคน <laughs> นินทายูทูบช่องอื่นด้วย มา ก็คือมา มาดูกันเลย เงียบเก็บโอ้โหโคตรยาวทุกคน ต้องไปตัดนะเนี่ยแกจะเปิดเรียนละ คัตเตอร์ไฟพา หนังย่อนนะ <coughs> บ้านผมก็มีคนติดโควิดแล้ว ไม่ใช่หมายถึงใน ครอบครัวผมนะ หมายถึงแบบ ในอำเภอของผมอะไรอย่างเงี้ย ก็มีคนติดแล้วโทษนะ โควิดสายพันธุ์อะไรไม่รู้นะ ไม่รู้ รู้สึกว่าน่าจะเป็นสายพันธุ์หลากหลายนะทุกคนหลากหลายนะ เออ นะคัตเตอร์ไฟฟ้านางย่อนนะครับ ดังเลยครับจังหวะนี้ อือหือนะโอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็พอแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และก็กระดิ่งกันด้วย โอเค ถ้ามีข้อติชมอะไรอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วย บ๊ายบาย สวัสดีครับ